สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับหลังจากเมื่อวานเราไปรื้อหูช้างด่างขาวนะครับแยกลูกให้กับ ของพี่เล็กนะครับได้ทั้งหมดอยู่7ต้นนะ ก็พี่เล็กก็ให้ Mister M มา6ต้นนะครับแล้วก็เหลือต้นใหญ่ไว้ที่บ้านพี่เล็กนะ ทั้ง6ต้นตัวนี้ Mister M มาก็เอามาชำ คือ Mister M จะชำในบริเวณโรงเรือนของ Mister M นะครับก็คือในที่ร่มลำไรแบบนี้อากาศถ่ายเทนะครับแต่ก็จะมีต้นเดียวต้นนี้นะพี่เพื่อนลองดูต้นนี้นะครับ ก็ที่เป็นเผือก 100% เนี่ยนะครับ Mister M ก็เอามาอบนะครับเพราะว่าโอกาส ในการรอดอย่างที่ Mister M บอกเลยก็คือ 70-30 นะครับก็เลยใช้วิธีในการอบเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดเป็น 60-40 นะครับอันนี้คือบอกได้เลยว่ายากมากตัวนี้ยากมากนะครับแต่ต้นอื่นๆก็ใช้วิธีการวางทั่วไปแบบนี้นะ ก็คือวางตรงนี้เลยนะครับวางแบบทั่วไปให้ได้บรรยากาศแบบนี้เพราะว่า หลังจากที่ Mister M ทดลองในเรื่องของหูช้างด่างเหลืองนะลองต้นนี้อย่างเงี้ยครับเนี่ย เพิ่งแยกมาก็มาชำไว้อย่างนี้ก็ติดปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่มีปัญหาส่วนวันนี้คอนเทนต์ของเราอย่างที่เพื่อนๆเห็นในปกคลิปนะครับ Mister M จะเนี่ยได้ไข่หูช้างด่างขาวมาประมาณ20ใบ ครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่วิธีการชำของ Mister M วันนี้จะชำแบบหูช้างด่างเหลืองที่ Mister M ทดลองมานะครับ คือ ในการทดลอง Mister M เนี่ย ทำแล้วมันติด100%เลยนะครับเพื่อนๆทั้งหมดอยู่3ใบนะ test อยู่3ใบก็ออกทั้ง3ใบเลยนะครับเดี๋ยวในท้ายคลิปจะพาเพื่อนๆไปดูว่าหูช้างด่างเหลืองที่ Mister M ปลูกเนี่ยนะครับชำด้วยวิธีการฝากต้นแม่เนี่ยเป็นยังไงนะแต่วันนี้ Mister M ก็จะมาฝากต้นของ Mister M ก็คือต้นนี้นะครับหูช้างด่างขาวต้นนี้ที่เพิ่งแยกลูกเขาออกไปนะครับต้นลูกเขาก็ขึ้นมาละ นะครับนี่คือต้นลูกเขานะครับก็ได้ใบใหม่มาแล้วนะครับก็เริ่มด่างละนะ ก็เริ่มด่างขึ้นดีขึ้นนะครับส่วนต้นแม่เขาตอนนี้เปิดใบใหม่มาก็ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับใบนี้เปิดใบใหม่นะ แล้วก็เพิ่งแยกไปเมื่อ2สัปดาห์เห็นไหมครับก็หน่อขึ้นมาแล้วนะ1หน่อตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นี่อย่างที่บอกว่าเราจะ ทำการเพาะนะครับหรือชำไข่หูช้างด่างขาวในต้นแม่หูช้างด่างขาวด้วยกันนะครับวิธีการก็จะมีแต่เนี่ยครับ ไม้ ตะเกียบนะครับไม้ตะเกียบหมูกระทะของเราเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเฉพาะของไข่หูช้างด่างขาวนะครับวันนี้เราจะเลือกแต่ไข่เม็ดใหญ่ๆในชำในกระถางนี้ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทดลองเดี๋ยวเริ่มกันเลย เตรียมก็ทำแบบนี้นะครับก็คือจิ้มลงไปนะจิ้มลงไปแบบนี้ นะครับประมาณสัก ครึ่งนิ้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไข่นะครับใส่ลงไปแบบนี้เลย นะครับเอาไข่ใส่ลงไปแบบนี้ ฝังไปประมาณครึ่งเซนนะครับแล้วก็กลบนะแล้วก็กลบแบบนี้โอเคลูกต่อไปนะครับก็มาแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ ก็ไข่ก็เอาลูกที่พอจะ สมบูรณ์นะครับใส่ลงไปแบบนี้ต้นนี้เราจะเอาไข่ที่สมบูรณ์ทั้งนั้นนะครับใส่ลงไป นี่เจาะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเจาะไว้ นะครับ ก็เป็นวิธีการที่ถือว่าโอเคนะครับประสบความสำเร็จนะครับวิธีการชำฝากแม่แบบนี้ ก็ไม่มีปัญหานะครับถือว่า ได้ลูกตามปกติเลยนะครับแล้วก็ 100% ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สำหรับแม่นี้ที่เราฝากเลี้ยงเนี่ยจะได้ 100% ไหมตัวนี้2แล้วใช่ไหมครับ3นะ ใส่ลงไป3ใบนะครับ4ใบตรงเนี้ยคือหางเขาตรงเนี้ยเด็ดทิ้งก็ได้นะครับเนี่ยเอาไปเลยนะครับ4ใบ นะครับใส่ลงไป แล้วก็ ใบที่5นะครับ ใส่ลงไปดูครับว่าเราจะใส่กี่ใบนะครับสำหรับแม่นี้6มีน่าจะมีคนบอกว่าโอ้ยมันไม่เสี่ยงไปเหรอนะครับไม่เสี่ยงทดลองแล้วนะครับถือว่าผ่านเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ7นี่นะครับ7ช้ำๆแบบนี้เลยนะครับ เอา8นะ แล้วก็9นะครับ ลุ้นครับลุ้นว่ามันจะงอกกันหรือเปล่านะครับลุ้นว่าจะงอกไหมนะครับ10ลองดูครับไข่ใบไหนใบใหญ่อ้าว11 12 13 14เอา15ลูกก็แล้วกันต้นนี้โอ้โหอย่างคือ อลังการครับ เท่าไหร่นะ12 12นับไปใส่ไปก็งงไปนะครับลืม13นะครับนี่ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ให้เห็นกันเลยนะเดี๋ยวว่าจะไม่เชื่อกันอีกนะครับ นี่ครับ Mister M จะเด็ดนะเด็ดตรงที่สะดือเขาเนาะ Mister M เรียกว่าสะดือนะครับที่ออกมาจากแม่นะ14แล้วก็อีกใบหนึ่ง เอาตรงไหนดีตรงนี้เนาะเมื่อกี้ไม่ได้แหย่ใช่ไหม โอเคตรงนี้ เป็น15ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับมาตามกันดูว่า มันจะงอก 100% ไหมหรือว่างอกกี่ใบนะครับทั้งหมด15ใบ ที่เหลือนะที่เหลือตรงนี้ไข่เล็กๆ Mister M ก็จะฝากต้นนี้ <laughs> นะครับฝากต้น เพชรเจ็ดสีไว้นะครับที่ไข่ใบเล็กๆแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าที่เพาะหูช้างด่างขาวด้วยวิธีการหูช้างด่างเหลืองด้วยวิธีการเนี้ยเขาให้ลูก 100% 3 ใบแบบไหนไปดูกันเลยครับ โอเคครับก็ตอนนี้มาดูไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับที่ Mister M ฝากชำต้นแม่ต้นนี้ไว้นะครับทั้งหมด3ใบนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยทั้ง3ต้นนะครับอันนี้คือต้นที่1นะครับที่ขึ้นมานะตอนนี้ได้3ใบละนะครับต้นที่2นะครับก็ด่างนะครับด่างสวยงามนะครับต้นที่3นะครับก็ด่างสวยงามเช่นเดียวกันคือวิธีการ Mister M ก็แบบนี้แหละครับเพราะว่าทำไม Mister M เลือกวิธีนี้คือ Mister M เลือกวิธีในการรดน้ำแบบนี้นะครับเกือบทุกวันนะคือสัมผัสหน้าดินว่าถ้าหน้าดินเขาแห้งเนี่ยเราก็ลด มันก็คล้ายๆลักษณะวิธีการชำนั่นแหละนะครับก็เลยเอามาลองดูมาทำดูว่าทำแบบนี้เขาจะติดลูกไหมนะเขาที่ยิงรอบแรกเนี่ย Mister M ทำไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือลูกเขารอบแรกนะครับที่ไข่ได้มารอบแรกก็คือลองชำแบบนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีปัญหาวิธีการนี้แหละแล้วถึงเวลามาปุ๊บเราก็จะขุดนะขุดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาชำในกระถางเล็กต่อไปนะครับก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าอีก ตอนนี้อันนี้1เดือนนะครับเต็มๆแล้วก็มารอลุ้นนั้นว่า1เดือนเนี่ยนะครับหูช้างด่างขาวของเราเนี่ยทั้ง15ใบเนี่ยจะงอกกี่ใบจะขึ้นกี่ใบหรืออาจจะใช้เวลาเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นคอยติดตามกันถ้าใบแรกออกมาปุ๊บ Mister M จะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันเลยว่าเขาเริ่มจะงอกแล้วนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้มาแนะนำวิธีการชำไข่หูช้างด่างขาวด้วยอีกวิธีการหนึ่งที่น่าจะง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าเรามีต้นแม่ของเราอยู่แล้วมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมา ชำไข่หูช้างด่างขาวด้วยวิธีการฝากแม่บนกระถางของแม่แบบนี้นะครับลาไปก่อนครับ